นะคะ ก่อนหน้านี้พระมหาไพรวัลย์เป็นฆราวาสแล้ววันนี้พระมหาสมปองใช้คำนำหน้าชื่อว่านายสมปองแล้วนะคะ เอ่อเราเนี่ยมีภาพ Exclusive นะคะตอนที่ลาสิกขาเลยท่านผู้ชมคะ นี่ช่วงนี้เลยนะคะ แต่ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นก่อนพี่ไก่
ครับ
คือจะให้ดูว่า สื่อมวลชนเนี่ยไปรอเฝ้าติดตามทำข่าวการลาสิกขาบทของอดีตพระมหาสมปองมากขนาดไหนทำไมขึ้นภาพว่าไปวัดสระเกศ
อืม
เข้าใจว่าท่านจะมาที่นี่ พระวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเหมือนตอนอดีตพระมหาไพรวัลย์นะคะโอ้โหสื่อไปตั้งแต่เช้าเลยท่านผู้ชมแม้ว่าเลิกลาสิกขา
ครับ
สิบสามศูนย์เก้า ก็คือบ่ายโมงเก้านาทีสื่อไปกันหูดูสิคะแล้วรอนานจนนั่งรอแล้วอะค่ะ เนี่ย ไม่มีใครเห็นเลยไปกันขนาดนี้ <laughs> พยายามดูพยายามส่องแล้วไม่มีใครเห็นกระทั่งช่วงบ่ายค่ะอย่างที่บอกตามกำหนดก็คือบ่ายโมงเก้านาที สื่อมวลชนก็เข้าใจกันว่าตรงนี้แหละหน้ากุฏิสงฆ์คณะหกไปรอกันเลยนะคะไม่เจอนะคะไม่เจออดีตพระมหาสมปองแต่ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นญาติโยมที่ติดตามพระมหาสมปองมานานก็บอกว่าเออก็ส่วนตัวเห็นด้วยที่ท่านจะสึกเป็นฆราวาสเพราะว่าทำประโยชน์ได้เหมือนกันแต่ถ้าท่านจะไปเล่นการเมืองอันนี้ไม่เห็นด้วย
อืม
เวลาล่วงเลยไปจนมันเลยเลิกสึกแล้วอะค่ะ
ครับ
เลยบ่ายโมงเก้านาทีไปแล้วบ่ายโมงครึ่ง สื่อมวลชนท่านหนึ่งก็เลยตัดสินใจเอาล่ะถ้าเกิดว่าท่านทำพิธีก็คงเสร็จแล้วล่ะ โทรไปปรากฏว่าได้รับคำตอบว่ากลับเถอะ กลับเถอะวันนี้ไม่ขอให้ข่าวไม่ออกมาให้ถ่ายภาพด้วยจะขอเก็บตัวหนึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะจะมาออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยให้สัมภาษณ์ที่นี่เป็นรายการแรกแล้วหลังจากนั้นจะแถลงข่าวต่อสื่อทุกสำนักอย่างเป็นทางการตอนบ่ายสามเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็รอติดตามได้เลยนะคะโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยก็จะเป็นการเปิดใจครั้งแรก
เจาะลึกเบื้องลึกเบื้องหลังเหตุผลแท้จริงของการตัดสินใจศึกครั้งนี้
อืม ใช่ อันนี้สำคัญมากนะคะเพราะจนถึงขณะนี้ท่านก็ยังไม่ได้พูดอะไร
ใช่ครับ
แต่ว่าเรามีภาพช่วงประกอบพิธีลาสิกขาบทนะคะก็จะเห็นถึงความตื่นเต้นหลายๆอย่างโดยเฉพาะช่วงสวมกางเกงอย่างที่บอกนะคะนี่เป็นภาพแบบ Exclusive เลยนะคะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเลยวันนี้เอ๊ะตกลงท่านสึกแล้วจริงหรือเปล่าสึกแล้วจริงๆค่ะนี่ค่ะเรามีภาพมายืนยันนะคะปรากฏว่าท่านไปที่วัดแถวบางซื่อ เป็นวัดบางโพโอมาวาส ในช่วงหนึ่งนะคะท่านบอกด้วยว่าตามฤกษ์ สิบสามนาฬิกาเก้านาทีถือว่าเป็นเวลามงคลเราอยู่ในโบสถ์ของวัดบางโพโอมาวาสเพราะที่วัดสระเกศและวัดสร้อยทองมีสื่อมวลชนไปดักทำข่าวเยอะวันนี้ก็เลยมาที่วัดของเจ้าคณะเขตเจ้าคณะอำเภอบางซื่อก็ฉุกละหุกแต่ถือว่าอยู่ในพิธี
ไม่อยู่ไหน
เก้านาทีก็เวลาเป็นมงคลก็ถือว่าเราอยู่ใน โบสถ์ของวัดบางโพโอมาวาสนะฮะเพราะว่าที่วัดสะเกษนักข่าวดัก อย่างที่บอกกันแล้วแล้วก็วัดสร้อยทองเองนักข่าวก็ไปดักนะ ตอนนี้เราก็เลย มาที่วัดของพ่อเจ้าคณะเขตเจ้าคณะอำเภอ บางซื่อนะเจ้าคณะเขตบางซื่อวัดบางโพโอมาวาสนะฮะก็ โกหกเลยฮะแต่ว่าถือว่าอยู่ในพิธี สิบสามนาฬิกาเก้านาทีเข้าสู่กระบวนการแล้วนะ
นี่ค่ะ
ผมขอลาสิกขา
หลังจากนั้นก็เข้าสู่พิธีลาสิกขาบทนะ
กระผมขอลาสิกขา
ขอท่านทั้งหลาย
คะมีเจ้าคณะอำเภอเขตบางซื่อเป็นประธาน
ขอท่านทั้งหลาย
โปรดจำกระผม
พอเสร็จพิธีค่ะ
โปรดจำกระผม
ไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์
มหาสมปองใช้คำนี้ได้แล้วนะคะ
ไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์
หรือถ้าชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยก็
ติยัมปี
ทุติยัมปิ
คือนายสมปองนครไทยสงฆ์
สิกขังปัจจักขามิ
หลายท่านอาจจะเรียกทิดสมปอง
สิกขังปัจจคามิ
คิหีติมังทาเรธา
นะคะหรือจะเรียกมหาสมปองก็ได้
คิเหติมังทาเลธา
มหาสมปองก็ไปถอดจีวรหลังพระ
กระผมขอลาสิก
ใส่ได้ป่ะนี่ใส่ทองได้ป่ะ
ประธานในอุโบสถค่ะแล้วเปลี่ยนเป็นเสื้อพื้นเมืองอีสานแขนยาวสีขาวประดับลายขีดดอกแก้วสีแดง
อ๋อ
และกางเกงขายาวสีดำ
บวชกันยาก ศึกขึ้นมาไงแต่ละ
คือ ท่านผู้ชมต้องนึกนะคะว่า คนที่บวชเรียนอยู่ในพระพุทธศาสนาห่มจีวรไม่ได้ใส่กางเกงมาเป็นเวลาสามสิบปีอะ
โอ้ย สามสิบปีมาเลยนี่
อืม
แล้วมาใส่กางเกงครั้งแรกอะ
อืม
มหาสมปองถึงกับบอกลูกศิษย์เลยนะว่าเอ๊ะ กางเกงนี่มันใส่แล้วมันเป็นยังไง เนี่ยค่ะจากนั้นก็ออกมาในชุดฆราวาสชุดนี้นะคะออกมากราบแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกับพระสงฆ์วัดบางโพโอมาวาสมหาสมปองบอกกับท่านเจ้าอาวาสวัดว่ายิ่งออกไปยิ่งอยากกลับมาช่วยพระพุทธศาสนาช่วยวัดช่วยวา
อ่ะเก่งถ่ายสวยๆเอาสิบเอ็ดก็ได้เอาของเก่งก็ได้ของเก่งก็ได้
ผมจะไปทำธุรกิจหลายอย่างในชื่อแม่ปองแต่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับไพรวันเขาเรียกแม่ปองลูกเพจก็เลยเรียกกันแต่ผมเป็นผู้ชาย
ถ่ายตรงๆ ตอนแรกจะไปสะเกตครับนักข่าวเยอะ
เจ้าอาวาสท่านก็ให้ พรนะคะ
กลับมาสร้อยทอง
มีประวัติ
นัดเจ้าคุณอุทัยไปแล้วนักข่าวเยอะครับ
มาให้ท่านผู้ชมสักเล็กน้อย คือการที่พระภิกษุตัดสินใจลาสิกขาหลังจากที่บวชมาสามสิบปีเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ
จะไปยานนาวาก็ไม่ทันเลิกครับ บางโพซะสนอก โอ้โอกาสร่มโพร่ม
ครับ
พระมหาสมปองอดีตแล้วนะคะอดีตพระมหาสมปองหรือปัจจุบันเรียกว่ามหาสมปองท่านอายุสี่สิบสามปีค่ะบวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรน้อยวัดตาลเรียงที่อำเภอเมืองขอนแก่นมาสู่วัดสร้อยทองที่กรุงเทพท่านเรียนบาลีได้ปริญญาธรรมถึงเจ็ดประโยคนะคะเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ท่าพระจันทร์ได้รับปริญญาโทกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยปริญญาเอกกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยปทุมธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิปริญญาเอกสาขาวิชาสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยนี่นี่คือประวัติของท่านนะคะ